มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระบรมชนกนาถ โดยภารกิจของมูลนิธิคือการช่วยเหลือราษฎรที่ประสบสาธารณภัยต่างๆทั่วประเทศพร้อมทั้งช่วยเหลือและสนับสนุนกิจการด้านการศึกษาแก่โรงเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์
เกือบหกสิบปีแล้วนะครับที่ก่อกำเนิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ทางมูลนิธิก็ได้ได้นำพระราชบายที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชน ท่านก็ทรงเล็งเห็นว่าโรงเรียนก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ต้องให้ความช่วยเหลือ ท่านจึงพระราชทานแนวทางที่จะตั้งตั้งโรงเรียนรับชานกขึ้นมา
นอกจากมูลนิธิจะสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เยาวชนแล้ว ยังได้ดำเนินโครงการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่เยาวชนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรน้ำภายใต้ชื่อโครงการอาสาประปาเพื่อปวงชนปีที่หนึ่ง โดยร่วมมือกับการประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมโครงการนี้
ประปาภูมิภาคเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเมื่อทราบว่าเรามีโรงเรียนในอุปถัมภ์โรงเรียนในความดูแลค่อนข้างมาก และปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเราก็ประสบครบทุกครั้งที่มีการตรวจเยี่ยม กว่าครึ่งมีปัญหาเรื่องน้ำน้ำไม่พอบ้างน้ำไม่สะอาดบ้างนะครับพอประปาภูมิภาคยื่นมือเข้ามาเนี่ยในการบริหารเรื่องแก้ปัญหาเรื่องน้ำ ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
ซึ่งการจัดทำโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการร่วมมือสร้างเครือข่ายเยาวชนช่วยดูแลและรักษาแหล่งน้ำให้มีคุณภาพ สามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำ ร่วมสอดส่องดูแลและแจ้งเหตุท่อแตกท่อรั่วในชุมชน อันจะเป็นเครือข่ายสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำของประเทศให้เกิดประโยชน์อย่างรู้คุณค่าสูงสุดในเครือข่ายที่มีชื่อว่าฮีโร่น้อย อาสาพิทักษ์น้ำ
ประปาส่วนภาคเองเนี่ยนะครับเราก็ได้ลงสำรวจพื้นที่เบื้องต้นนะครับที่เรียนบอกว่าเราลงในพื้นที่พิษณุโลกนะครับการเข้าไปเนี่ยมีรูปแบบของการให้ความรู้นะครับแก่นักเรียนทั้งเยาวชนนะครับความรู้อีกส่วนหนึ่งก็คือความรู้เกี่ยวกับการดูแลเรื่องบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ทั้งภายในโรงเรียนเองทั้งอยู่ในระบบประปาที่โรงเรียนผลิตอยู่นะครับในส่วนนี้เขาถ้ามีความรู้ความเข้าใจเขาก็สามารถที่จะนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาดูแลบำรุงรักษาในส่วนของเขาเองได้ด้วยนะครับ
ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนองค์ความรู้ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และการประปาส่วนภูมิภาคในครั้งนี้ จะทำให้เยาวชนที่เป็นนักเรียนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้ง ห้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศ เป็นแบบอย่างเริ่มต้นสร้างจิตสำนึกให้แก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศ ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรน้ำที่สำคัญของชาติไว้ได้อย่างยั่งยืน สมดังพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแนวทางให้แก่มูลนิธิดำเนินงาน เพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงประชาสืบไป สราวุธจอกลม เรียบเรียง
ประชา จากน้ำพระทัยแห่งพระราชามูลนิธิราชประชา นุเคราะห์ มุ่งบรรเทาทุกข์แก่